เอาล่ะ วันนี้นะคะเราก็จะได้ไปพูดคุยตัวเป็นๆอ้วนๆเป็นๆตรงนี้กับเราใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะ กับนักเทรดเดอร์ตัวจริงนะคะ คุณหยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
แหมไม่ได้เจอหน้ามานานแล้วนะคะ ปกติมาแค่เสียงเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ดูราศีจับกันแล้วกันเทรดเดอร์ตัวจริงก็น่าเศรษฐีเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
<laughs> น่าเสียค่ะ
อืม
ค่ะ คุณหยงคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาด sideway ใช่ไหมคะ
นิดหน่อยฮะ ใช่ครับ
แต่สบายใจไหมหรือว่า sideway แบบวิตกกังวลไหม
ให้พูดง่ายๆเลยตลาดช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณมองเทรนด์ยังไงก็เป็นเทรนด์ขาขึ้น
อ๋อค่ะ
2 วันที่ผ่านมามันร่วงลงมาเยอะ
อืม
แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นขาลง ใครที่ ผมพูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แล้วผมจำได้ชัดเจนว่าที่ผมพูดมาว่า
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่จังหวะซื้อ มันเป็นจังหวะที่ซื้อมาตั้งนานแล้วและรอขาย
ค่ะ อืมอืม
หุ้นบางตัวในช่วงเมื่อวานเนี่ยคุณขายไปบ้างแล้ว
ค่ะ อ่า
บางตัวอาจจะรอไปก่อนแต่ถามว่าตลาดแย่จนถึงขั้นว่ามันเป็นการ
ค่ะ
sell off หรือเปล่า มันไม่ใช่ครับ
อ๋อในมุมของคุณก็มองลักษณะนั้นอยู่นะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะถ้าเป็นลักษณะนั้นเองช่วงที่ sideway แบบนี้ มันพอจะมีหุ้นในกลุ่มไหนไหมที่นักลงทุนพอจะตามหากินกันได้บ้าง
โอเค ตามหากินเลยใช่ไหมครับพี่
<laughs> มันต้องอย่างนั้นสิคะจะไปตามหาอะไรคะ
<laughs> โอเค ก็ ต้องเข้าใจก่อนว่าตลาดเนี่ยมี cycle
ค่ะ
เวลาเราดูเซ็ตเนี่ยมันเป็นภาพรวมเหมือนทั้งประเทศ
ค่ะ
เราต้องดูเล็กลงไป
ค่ะ
ในกลุ่ม sector ในกลุ่มหมวดอุตสาหกรรมแต่ละกลุ่มด้วย
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ขึ้นทุกตัวแบงก์ขึ้นหลาย ๆ อย่างขึ้น แต่มันมีอยู่ sector ใหญ่อยู่ sector หนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นคือพลังงาน
ค่ะ
เรียกว่าทรงๆมาตลอด และช่วงที่ผ่านมาพลังงานเพิ่งเบรกขึ้น
อืม ค่ะ
จะช้าหน่อย แต่คุณก็มองได้ว่าในช่วงที่เป็น correction ตรงนี้เกิด correction ขึ้น พลังงานเบรกขึ้น มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีช่วงที่ดี ที่จะ switch เข้ามา
อืม
พิจารณาการลงทุนในกลุ่มพลังงานในช่วง Q3
หลังจากทนมาหลายคิวแล้ว
ครับผม
Q1 Q2 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะมันทรงๆมาตลอด
เออมันไม่ไปไหนเลย
ฮะ ครับ
อ๋อคุณหยงก็เลยมองว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะไปได้
มีแนวโน้ม
อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยมี probability ที่สูง
ค่ะอืมก็ถ้านักลงทุนเองถ้ามองต้องอาศัยเทคนิคหรืออาศัยอะไรแบบของคุณหรือเปล่าตอนนี้
ครับ อย่างผมเนี่ยเวลาดู sector เนี่ยผมก็ดูเทคนิคเทคนิคเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับใช้อย่างพลังงานเนี่ยเราก็ดูน้ำมันเป็นหลักถูกต้องไหมฮะเราก็ดูทิศทางน้ำมันออยของ NYMEX
ค่ะ ขึ้น อ๋อ
ซึ่งมันมีแนวโน้มว่าการลงมาครั้งนี้
ค่ะ
มันมีการลงสุดในระยะหนึ่งแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ก็มองว่าตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามา
อืม
ดูหุ้นในกลุ่มพลังงาน
ค่ะเพราะว่าตลาดบ้านเราเองหุ้นกลุ่มพลังงานก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ฮะ
ก็รอมันจะดันหรือจะอะไรกัน
ใช่ ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่เซ็ตยังไปไหนได้ไม่ไกล เพราะพลังงานยังไม่มา
ค่ะ อืม
เพราะพลังงานจริงๆ constitute ประมาณ 30%
ค่ะค่ะของตลาด
ของตลาดใช่
อ๋อ
ฮะพี่
ถ้าอย่างนั้นเองในช่วงที่ผ่านมาทุกกลุ่มมันไปหมดแล้วนะคะคุณหยงถ้าดิฉันมีพอร์ตเนี้ย
ครับ
เอากลุ่มพลังงานมาเก็บหมดเลยเอาตัวอื่นออกได้ไหม
โอ้โห พี่อย่าเพิ่งอย่างนั้นเลยครับ
<laughs> อุ้ยแต่ละ
แหมใจร้อนจริงๆ
ค่ะ
ผมมองว่าข้อแรกคือหุ้นที่ถืออยู่
ค่ะ อือฮึ
มันจำเป็นต้องขายแล้วหรือยัง
ค่ะ
ถ้ายังไม่จำเป็นต้องขายในมุมมองผม
ค่ะ
ปล่อย let profit run ไปก่อน
ค่ะ
นะอย่างที่ผมบอกตลาดมันไม่ได้เป็นขาลง
ค่ะ
มันเป็นเพียงการพักฐานในขาขึ้น
อ๋อค่ะ
นะฮะถ้ามีเงินเหลือในส่วนหนึ่งหรือมีเงินที่เรามามองแล้วมีการปรับพอร์ตใน Q3 แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมอยากให้ลองพิจารณาพลังงานเป็นอีกหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ
ที่เราเข้าไปลงทุน แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องขายทุกตัว
ค่ะ
ที่มีขาย holding ทุกตัวที่มีเพื่อมาซื้อในกลุ่มพลังงานไม่ใช่ครับพี่
อืมคือตัวไหนได้กำไรบ้างก็ว่าไปหรือว่าเอากำไร
ตัวไหน realize ได้แล้วครับผมก็อาจจะพิจารณา
อ่า หรือกำไร แล้วขายเก็บไปแล้วก็เอาเงินตรงนั้นมาลง
ใช่ครับ อย่างเช่นตัวอื่นถ้าสมมติsector อื่นที่มันดูไม่ดีแล้ว
อืม
ดู exhaust ดูจบแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็อาจที่จะพิจารณาเป็นพลังงานสำหรับ Q3 ได้
อืมก็ดีชัดเจนดีนะคะพลังงาน
ครับผม ครับ
ก็มีไม่เยอะมีเบอร์หนึ่งทุกคนก็รู้แหละปตทมันยันกันมานานละไม่ไปไหนสักที
ครับ
new high ก็ไม่ยอม new สักทีนะคะ
ฮะ
เบรกกันอยู่แต่เมื่อสักครู่นี้ทางด้านนักวิเคราะห์ก็พูดถึงนะคะคุณหยงว่ามันยกยกเขาเรียกยก
ยก low
ยก low ยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
high ข้างบนมันไม่ได้ทะลุไง
ฮะ
อืม
ในมุมมองผม
ค่ะ
นี่คือข้อดีของการดูชาร์ตอย่างหนึ่งยิ่งคนดูเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายคนมองว่าเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสในการทำกำไรจริงๆ ไม่ใช่เลย มันยิ่ง confirm มันยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้น
ค่ะ
การขึ้นแบบนี้นะฮะ ไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวมันก็ไป
อ๋อแต่มันอาจจะ
นะฮะเพียงแต่ว่าเรา
correct
อาจจะต้องใจเย็น
ค่ะ
รอจนกระทั่งมันเบรก
อืม
ผมในการลงทุนด้วยเทคนิคเราไม่ได้เข้าเพราะหวังให้มันขึ้น
ค่ะ อืม
แต่เราเข้าเพราะมันชัดแล้วว่าเป็นขาขึ้น
อ๋อ
ครับ
มันจะชัดยังไงเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ชัดตามหลักของเทคนิคฮะก็คือ break high ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ซื้อได้ เพราะมุมมองนักลงทุนคือถ้ามันอยู่ในกรอบ
อืม ค่ะ
ราคาวิ่งในกรอบ
ค่ะ
จะมีนักลงทุนอยู่ 2 กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกมองว่ามันจะขึ้นแล้วซื้อ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 มองว่ามันจะลงเลยขาย
อ่าค่ะ
แต่ทันทีที่มัน break high เนี่ย มุมมองของนักลงทุนจะไปในทิศทางเดียวกัน
คือมันไปแน่
ทุกคนมอง bullish หมด
อ่า
นะฮะดังนั้น
ทุกคนจะวิ่งซื้ออ่า
เมื่อมันเบรกขึ้นทุกคนส่วนใหญ่
ค่ะ
จะเลือกที่จะซื้อมากกว่าขายละ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นการเบรกส่วนใหญ่จึงเป็นการเบรกที่แท้จริง เพราะมันทุกคนมีมุมมองเดียวกันในตลาด
ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการที่จะตัดสินใจซื้อ
เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งใช่ฮะ
ว่าอารมณ์ของคนณช่วงเบรกเป็นไงบางคนก็อาจจะกลัวก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คืออยากได้ตอนเบรกทางด้านเทคนิค
ครับ ไปซื้อก็ execute ตอนที่เบรกครับผม
ตรงนี้มันก็ได้ของได้ราคาหน่อย
ก็ คือให้มองว่าไม่ได้ซื้อของไปใช้อะพี่ <laughs> นะคือไม่ได้ซื้อไปกินไปใช้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราซื้อไปเพื่อขายต่อ ในมุมมองผมคือการซื้อไปเพื่อขายต่อ
อ่าใช่เออ แล้วก็ไม่ได้ซื้อไว้เก็บด้วยใช่ไหม
จะไม่ได้ซื้อไว้คือผมบอกผมไม่ได้ซื้อไว้เก็บแปลว่า ซื้อแพงหน่อยก็ได้ขอให้ได้ขายแพงกว่าเป็นโอเค
ค่ะ อ๋อเหรอ
ครับผม
มีบางคนแนะนำว่าให้ซื้อทยอยสะสมอะไรประมาณนั้นนะช่วงที่มันแบบ แดงๆหรืออะไรประมาณนี้
ในกลยุทธ์เขาถ้าทำแบบนั้นก็ได้
ค่ะ
ก็ได้ฮะ
อืม
ครับผม
แต่กลยุทธ์ของคุณก็คือต้องให้มันรู้ว่าไปคุณถึงจะเข้า
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะจะมีความเสี่ยงไหมเนี่ยอย่างนี้ถ้ามันไม่ไปล่ะมันโดนทุบเปรี้ยงลงมาล่ะ
ฮะ ผมว่าถ้าเบรกแล้วมันไม่ไป
อืม อ่า
ถ้าเรามองว่าเสี่ยง
ค่ะ
การที่มันยัง sideway อยู่แล้วซื้อเสี่ยงกว่าอีก
เพราะอะไรมันต่างกันยังไง
เพราะมัน กับถ้าอย่างน้อยเบรกแล้วใช่ไหมครับอย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ผมเรียนให้ทราบก็คือทิศทางราคามันชัดเจนแล้วว่าเบรกขึ้นคนมองว่าขึ้นมากกว่าลงแต่ถ้าเป็น
อืม ค่ะ อ่า อืม
sideway หรือว่า sideway
อืม
ตลาดแบบการเข้าไปซื้อตรงนั้นเนี่ยเสี่ยงมากกว่า
อาจจะไม่ได้หรือไม่เสีย
เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงจุดไหน
ถ้า
ลงไปถึงเท่าไหร่
อ๋อถ้าไม่รู้ว่าจะขนาดไหนก็ไม่ต้องเข้า
ใช่ครับในมุมมองผม
อ๋อ
คือในการเข้าไปไล่เก็บหุ้น
ค่ะ
บางคนอาจจะมีกลยุทธ์ในการค่อยๆเข้าไปสะสมในแต่ละช่วงเวลาก็ได้ไม่ใช่วิธีที่ผิด
ค่ะ
เพียงแต่ไม่ใช่วิธีที่ผมทำ
ได้นี่มุมมองของเทรดเดอร์ท่านนี้นะคะ
ครับ
ค่ะอ่ะก็ไหนๆคุณหยงก็มาแล้วนะคะเราก็ได้กลุ่มหุ้นไปแล้ว
ยินดีฮะ
ในเป็นเทรนด์ของ quarter ที่3 quarter ที่4กับเราได้แล้วหลายท่านที่ฟังอยู่เมื่อสักครู่ค่ะในข้อมูลที่บอกว่าเทรดเดอร์อาชีพเทรดเดอร์คุณหยงช่วยอธิบายหน่อยว่าเป็นอาชีพยังไงมีหลักการยังไงมีวิธีการยังไงมันแตกต่างกับอาชีพอื่นยังไง
ครับ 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 ผมขอกล่าวก่อนขอเกริ่นก่อนแล้วกันพี่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพ
ค่ะ
ผมไม่ได้มองเป็น job
อืม
ที่ ตื่นมาตอนเช้า5 โมง 9 10 โมง
ตอกบัตร
แล้วเลิกงาน5 โมงเย็น
ค่ะ
ผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองเป็น
ค่ะ
way of life
อืม
ผมมองการเป็นเทรดเดอร์ คือคุณอยู่กับมัน24 ชั่วโมง7 วัน
ตาย
ก็ไม่ได้เล่นทั้งวันเนี่ยนะพี่ <laughs> ไม่ได้เทรดทั้งวันแต่เป็นวิธีคิดวิธีการดำเนินชีวิต
ขนาดนั้นเลย
มันเป็น way of life มันเป็นวิธีการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ในรูปของเทรดเดอร์
อืม
แล้วผมอย่างเทรดเดอร์เนี่ยหลายคนมองว่านักลงทุนเทรดเดอร์ต่างกันยังไงจริงๆแล้วมัน
ค่ะ
overlap กัน
อือฮึ
นะฮะอย่างผม
ค่ะ
มองว่าตัวเองเนี่ยผมเปรียบตัวเองว่าเป็น คนทำธุรกิจ
อ๋อเหมือน
แต่เป็นธุรกิจของการเก็งกำไร
ค่ะ
เป็น speculation business
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เมื่อคิดแบบนั้นปุ๊บเนี่ยคุณจะมีวิธีคิด แบบนักธุรกิจจะวางแผนเหมือนการทำธุรกิจ
ค่ะ
จะมีการประเมินความเสี่ยงเหมือนการทำ
ค่ะ
ธุรกิจ
ค่ะ
นะฮะแล้วมันจะมีแบบแผนการเดินเนี่ยที่ดีกว่าแค่มองว่าวันนี้จะซื้ออะไรดี
อ่า
วันนี้จะซื้อหุ้นตัวไหนวันนี้จะขายหุ้นในพอร์ตไหม
อย่างเช่นแบบแผนของคุณหยงคืออะไรนะคะในการวางแผนการลงทุน
ครับ ผมจะมีการเขียนแผนการลงทุนที่ละเอียดเลย
ค่ะ ปีต่อปี
break ผมจะมี break down ของผมนะฮะ
ค่ะค่ะ
ผมมีตั้งแต่แผน30 ปี
การลงทุนของคุณระยะยาว30 ปี
ใน 30 ปีมันไม่
โอ้
จำเป็นต้องเป๊ะไม่จำเป็นต้องเป็นไปแบบนั้นแต่เราต้องมีแผนว่าเราจะทำอะไร
ค่ะค่ะ แต่ต้องมีแผน อืม
break down มาเป็น 10 ปี
ค่ะ
3 section
อืม
break down มาเป็น 5 ปี
ค่ะ
2 ปี
อ่า
นะฮะ12 เดือน 6 เดือน
อ่า
แล้วก็แต่ละ quarter
โอ
ต้อง break จากแผนเราต้องมีแผนใหญ่ก่อนมี
้
master plan ว่าเราต้องการอะไร
ค่ะค่ะ อืมอืม
นะฮะแล้วก็ break down เป็นโจทย์ที่เล็กลง
อืม
แล้วดูว่าในแต่ละ quarter ที่เราทำเนี่ย เรากำลังเดินไป สู่จุดหมายใหญ่ของเราหรือเปล่า
อืมก็วัดผลได้หรือคือมีระยะเวลา
ใช่ มีการประเมินตลอดเวลา
อ๋อค่ะนั่นก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่บริหารในส่วนของเทรดเดอร์ตรงนี้
ครับผม เนี่ย ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ แล้วก็
ไม่งั้นมันเป๋อะพี่ ไม่งั้นมันทำกำไรไปวันๆเราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร
อ๋อค่ะค่ะเมื่อสักครู่คุณหยงพูดถึงว่าตัวเทรดเดอร์มืออาชีพ
ครับ
แบ่งเป็นนักลงทุนเทคนิคกับนักลงทุนVI ใช่ไหมคะมัน
ครับ
overlap กันยังไง
โอเค มันเป็นเหมือนสองสาย
อ่าค่ะ
ที่ไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะพี่นะ
ค่ะ
ผมอยากที่จะมองว่า หลายๆคนเนี่ยมักจะพูดว่า
ค่ะ
VI คือการลงทุน แต่เทคนิคเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเพียงการกินกำไรเก็งกำไรส่วนต่างไปวันๆบางทีหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านบางคนก็เคยมาพูดกับผมแบบนี้
ค่ะ
มันทำให้ผมต้องมานั่งคิดฉุกคิดเหมือนกัน ว่า ทำไมถึงพูดแบบนี้
ค่ะ
ผมใช้ชีวิต แค่การเก็งกำไรไปวันๆเนี่ยเหรอ
อืม
มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ
ผมเลยมาตั้งตีความ ผมเลยมานั่งสร้างคำจำกัดความของคำว่าลงทุนในแบบของผมเองขึ้นมา
ค่ะ
เดิมทีเราอ่านหนังสือทุกเล่มเขาบอกว่าลงทุนทำไมเขาบอกว่าฝากตังค์ในแบงก์เนี่ย
ค่ะ
มันได้ดอกแค่ 1-2%พี่มาลงทุนให้มันผลตอบแทนมันมากกว่านั้นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ยิ่งระยะยาวผลตอบแทนก็มากกว่าเงินฝากเงินคุณก็โตขึ้นนั่นคือสิ่งดีนั้นเรียกว่าลงทุน
ค่ะ
แต่ มันไม่เคยจบแค่นั้นในเมื่อผมอ่านแล้วมันไม่สามารถตอบโจทย์ ในภาพใหญ่ของผมได้ ผมเลยจำเป็นที่ต้องหาคำจำกัดความตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
ผมได้เงื่อนไข
อือฮึ
หรือว่า criteria 2 ข้อหลัก
ค่ะ
ข้อแรกคือ เวลาลงทุนเนี่ย เงินที่เอาไปลง ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยต้องสามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และสม่ำเสมอ
อืม
ในระยะยาว
ค่ะ
นะครับ อย่างที่สองอันนี้สำคัญมาก ระหว่างทางเนี่ยระหว่างทางแผน 30 ปี ถ้าผมต้องรอ 30 ปี แล้วค่อยถอนเงินมาใช้ คงแย่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ คงจน
ระหว่างคงจน
<laughs> คงไม่มีกิน
นะ คงหน้ามันจะผอมกว่านี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค ระหว่างทางข้อแรกเงินต้องโต
ค่ะ อืม
อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และสม่ำเสมออย่างที่สองมันต้องมีกระแสเงินสดบวกเข้ามา
อ่า
คือต้องมีเงินมาเลี้ยงเรา
การบริหารเงินสดนะคะ
ใช่ใช่
มันจะได้มีความสุขกับมันค่ะค่ะ
มีกระแสเงินสดเข้ามาใช่ครับเหมือนเราปลูกต้นไม้แล้วเรากินผลของมัน
อืม
เนี่ยแบบนั้นเลย
ไม่ต้องให้โตพูดไปอย่างเดียวต้องเอาผลมากินบ้าง
โตอย่างเดียวเราต้องกินผลด้วยนะฮะ
ต้นยางอย่างเดียว <laughs> ต้องปลูกต้นไม้ที่มีผล
ใช่ ใช่ครับเน้นผลฮะเน้นผล
ค่ะ เน้นผล ค่ะ
นะฮะประเด็นคือเมื่อคิด2ข้อนี้แล้ว
ค่ะ
อ่ะเรามาดูในเรื่อง VI VI คือการ
ค่ะ
ลงทุนแบบเน้นคุณค่า ซื้อหุ้นในจุดที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานแต่ธุรกิจยังดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าในระยะยาว
อืม
เม็ดเงินที่วางไว้มันจะโตขึ้น
ค่ะ เออ
นะฮะ อย่างที่2
ค่ะ
เป็น VI เนี่ยมันก็มีปันผล
อ่า
เป็นกระแสเงินสดระหว่างกาล
ก็ถือว่ามีรายได้คือเงินปันผลเข้ามาใช้จ่ายค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เทคนิคล่ะ
ค่ะ
ทำยังไงสำหรับผมเทคนิคไม่ใช่การลงทุนในหุ้น เทคนิคของผม เวลาผมใช้เครื่องมือที่เป็น technical analysis
ค่ะ
ผมลงทุนใน portfolio
อืม
ที่เข้าไปเก็งกำไร
ค่ะ
ในหุ้นเข้าไปเก็งกำไรใน future
อืม
เข้าไปเก็งกำไรใน futures option
ค่ะ
product อะไรก็ได้ที่สามารถดึงส่วนต่างมาให้เราได้
อืม อืมค่ะ
นะครับ เงินโตไหมในระยะยาวถ้าเราเทรดอย่างถูกต้องและระมัดระวังมากพอเงินเราก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอในระยะยาวเงื่อนไขข้อแรก
ค่ะ
โอเค ผ่าน
อืมอืม
เงื่อนไขข้อที่ 2 กระแสเงินสดจะดึงจากไหน
ค่ะ
กระแส ผมก็ออกแบบสร้างกระแสเงินสดบวกเข้ามาเลี้ยงตัวผมเอง
อืม
ก็อาจจะเป็นสัดส่วนของเงินหรือสัดส่วนของกำไรที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผมทำให้ เวลาคิดแบบนี้
ค่ะ
มันเป็นแม่แบบในกรอบความคิดทุกอย่างของผม
ค่ะ
มานั่งคิดกันเล่นๆ ถ้าพี่เอาเงินไปซื้อทองเป็นทองแท่ง
ค่ะ
ไว้ในเก๊ะที่บ้านเก๊ะไหนนะพี่
อืม <laughs> ไม่มีแกะ
โอเค
<laughs> มีแต่โอ่ง
อ๋อ ไว้ในโอ่งนะฮะโอเค
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไว้ในตุ่มไว้ในโอ่งนะพี่ ถ้าพี่เอาทองคำแท่ง
ค่ะ
เก็บไว้ที่บ้าน
อ่า
มันเป็นการ ลงทุนหรือไม่
ก็ลงทุนนะ
ก็ลงทุนเพราะมันเพิ่มมูลค่าขึ้นทองเนี่ยยังไงระยะยาวขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปัญหาคือมันไม่มีกระแสเงินสดเข้ามา
ค่ะอ๋อมันเป็นแท่งๆอยู่
มันไม่มีกระแสพี่จะใช้เงินจากมันพี่ต้องเอาไป
ก็ต้องเอาไปขาย
cash
ค่ะค่ะอืมอืมอืมใช่
ถูกต้องไหมฮะ แปลว่ามันเป็นเพียงการอย่างซื้อทองแท่งเก็บไว้เป็นแค่เพียงการออม
อ่าค่ะ
ในรูปทองคำเท่านั้น
อืม ค่ะค่ะ
เป็นการออมประเภทหนึ่ง ซื้อที่ที่ดินเปล่าเหมือนกัน
อืม
นะฮะถ้าพี่ไม่ได้ให้ใครเช่า ไม่เกิดกระแสเงินสดเข้ามา ก็เปรียบเหมือนการออม
ค่ะค่ะ
ในที่ดิน
อืม
นะครับ เราสามารถตีความมันได้ทันที
ค่ะ
นะฮะ เราก็จะรู้ว่าสินทรัพย์ที่เรามีอยู่จริงๆเนี่ย
อืม
มันเป็นการลงทุนจริงๆอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ
เป็นการออมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์หรือบางทีไม่ใช่ทั้งการออมและการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยสมมุติเรามีเงินสดเก็บไว้ในเซฟที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
จะใช้ไหมมีเงินสดเก็บไว้10 ล้านเงี้ย
อืมอืมอืม
จะใช้เงินสด ช่วงนี้ในระยะเวลาสั้นไหมยังไม่ใช้
ค่ะ
ยังไม่ใช้ในระยะยาวเงินลดมูลค่าลง
เพราะ
ตัวเลขเนี่ยมันเท่าเดิมแต่มูลค่าคือความสามารถในการซื้อของมันลดลง
อืม อืมใช่ค่ะอืม
อย่างที่สองพี่เอาเงินถ้าฝากแบงก์ยังพอมีดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไว้ที่บ้านยิ่งไม่มีเลย
อ่า
ดังนั้นไม่ว่าเอาเงินสดเก็บไว้ที่ตัว
ค่ะ
หรือฝากแบงก์ ในระยะยาวมูลค่ามันลดลง
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่การออม และไม่ใช่การลงทุน
อืมในมุมของคุณ
เราควรมีไว้เพื่อรักษาสภาพคล่องเท่านั้นนี่คือในมุมของผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
นั่นก็คือข้อแตกต่างที่พูดถึงนะคะกับการความคิดกับแนวทางต่างๆอ่ะ
ครับผม ใช่ฮะ
ค่ะ
พอมาคิดแบบนี้
ค่ะ
เราจะรู้ทันทีเราจะให้ลำดับความสำคัญในสิ่งที่เราทำได้ทันทีว่าโอเค
ค่ะ
เรามีกระแสเงินสดเรามีสภาพคล่องในระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เงินที่เหลือบางส่วนวางไว้ในรูปทองคำก็ดีวางไว้ในรูปที่ดินหรือวางไว้ในรูปเงินสดก็ดี เราจะมาใช้ประโยชน์ ให้เป็นการลงทุนอย่างแท้จริงเนี่ย ในสัดส่วนอย่างไร
อืม
นะฮะ คำว่าเทรดเดอร์ไม่จำเป็นต้องเป็นเทรดเดอร์
ค่ะ
full time
ค่ะ
คุณสามารถเข้ามาในตลาดเป็นนักลงทุนแล้วคุณเป็นอย่างอื่นได้ด้วยคุณเป็นนักธุรกิจทำงานประจำได้ด้วย
นักจัดรายการได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
เทรดระวังระวังหน่อยนะ
ค่ะโอเคระวังระวังค่ะค่ะ
นะฮะ คุณสามารถทำงานเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับตัวเองในรูปของการทำงาน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วทำไม ระหว่างการคุณไม่ทำให้เงินเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
แล้วสร้างกระแสเงินสดจากตรงนั้นด้วยเป็นรายได้อีกทางผมก็ไม่ได้มองว่ามันเสียหายอะไร
อ่า เออก็เลยเป็นคำว่า
นะฮะ
trader ของคุณ
ใช่มันเป็นวิธีคิด
อ๋อ ค่ะ
และวิธีการดำเนินชีวิตผมไม่ได้มองเป็นงานเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้แปลว่าต้องดูทั้งวัน
อ่า
คุณอาจดูหุ้นแค่วันละครั้งก็ได้
ค่ะค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีพี่มีสมาร์ทโฟนมันมีแท็บเล็ต
อ่าฮะ คุณไปอยู่อเมริกาคุณก็ดูหุ้นไทยได้
ดูที่ไหนได้ใช่
อืม
ใช่ครับอยู่อเมริกาก็เล่นหุ้นอเมริกาง่ายกว่านะพี่
อืม <laughs> หุ้นไทยผวาเหมือนกันนะเทคนิคแล้วนะมันยังไปตามเทคนิคอีก
ใช่ ฮะ
<laughs> ค่ะก็เทรดเดอร์นี่ก็เป็นคือเป็นอาชีพที่ไม่ใช่เป็นอาชีพก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณหยงแล้วก็จนตายไปเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ครับ ก็ ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะ
ก็มีอะไรที่ได้ทำไม่ต้องมีเกษียณไม่มีอะไร
ข้อแรกคือเมื่อเป็นการดำเนินชีวิต
ค่ะ
มันไม่มีเกษียณ
อ่า
เมื่อเป็นการดำเนินชีวิตเป็น way of life ไม่มี vacation ไม่มีลาพักร้อน
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะผมว่าคนที่อยู่ในตลาดจริงๆเนี่ยไม่อยากให้มีเสาร์อาทิตย์ด้วยซ้ำ นะฮะเพราะว่าทุกๆวัน เป็นโอกาส
อืม
ให้กับคุณ
ไปอยู่เกาะสมุยก็เป็นโอกาสอยู่
ก็พักผ่อนบ้างก็ได้ครับพี่
<laughs> ก็มีนักเทรดเดอร์ใหญ่ๆหลายท่านนะก็เคย
ฮะ ครับ
phone in มาจากสมุยเหมือนกันแต่ก็รู้เรื่องหมดทุกเรื่องที่ถาม
อ๋อฮะ ครับใช่ฮะ
นะฮะ
ก็เพราะอะไรเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามา
ค่ะ
นั่งในออฟฟิศ
ค่ะ
นะฮะคุณแค่เข้าใจวิธีการของมัน
อืม
คุณแค่มีทัศนคติหรือกรอบผมเรียกว่ากรอบความคิดหรือ
ค่ะ
mental framework
อืม อืม
ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ว่าการลงทุนคืออะไรแล้วคุณต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม
จากจุดที่คุณยืนอยู่ปัจจุบันจากเงินก้อนที่คุณมีอยู่ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ไปถึงเป้าหมายหรือว่าเป้าหมายทางด้านการเงินที่คุณคาดหวังเอาไว้
ค่ะ
ทุกคนวางเป้าเอาไว้แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีแบบแผน
อืม
ที่จะไปให้ถึงเป้า
ใช่
โดยที่ไม่ล้มหรือว่าเป๋ผิดทางไปซะก่อน
อืมอืมอืมใช่มันต้องมี เจอปัญหาต่างๆระหว่างทาง
ใช่ครับ ใช่ฮะมีเป้าอย่างเดียวไม่พอต้องมี road map
ค่ะ
ที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยครับพี่
อืมชอบจังเลยเนี่ยโรดแมพเดี๋ยวจะไปดูอีก30 ปีกับหยงว่าเขาจะสามารถ เปล่าเราจะเจอกันตลอดหรือเปล่าเนี่ย
ถึง30 ปีเลยเหรอพี่
ตลาดหุ้นไทยยังไม่หายไปไหนนะถ้ายังไม่หายเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ น่าจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงหลายรอบเลยพี่30 ปีเนี่ย
<laughs> เราก็จะอยู่กับมันนะคะ
ครับ
นั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้โรดแมพแล้วก็แผนแม่บทต่างๆเนี่ยหลายๆท่านที่ฟังตอนนี้ก็เอ๊ะจะไปร่ำไปเรียนจะไปเอาวิชาแบบไหนอย่างไรเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานักลงทุนไทยหรือว่าคุณหยงก็พอจะทราบว่า ประเทศไทยเองเขามองตลาดหุ้นเป็นบ่อนการพนัน
ครับ
ตรงจุดนี้มันจะแตกต่างจากอดีตไหมในมุมของคุณตอนนี้กับอดีตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
โอเค ไม่ผิด
ค่ะ
ที่เขามองตลาดหุ้นเป็นบ่อนการพนันในเวลานั้น
ค่ะ
มันต้องถามว่าคุณเดินเข้าไปในตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะอะไร ในฐานะนักลงทุนหรือในฐานะนักพนัน
มันก็เก็งกำไรไง
ครับ
ค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าถ้าเก็งกำไร
ค่ะ
ยังมีระบบ
อ่า
ทำให้เงินโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ในระยะยาวได้มีกระแสเงินสดบวกเข้ามา
อ่าค่ะ
มันคือการเก็งกำไร
ค่ะ
ที่เป็นการลง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกวันนี้ซื้อตัวนี้เพราะว่าฉันอยากซื้อ
อืม
อีกวันขายเพราะว่าฉันอยากขายโดยไม่มีแบบแผนอะไร
ค่ะ
มันก็ไม่ต่างจากเข้าไปเล่น
อืม
ไพ่หรือว่าเข้าไปเล่นอะไรที่
ค่ะอ่าฮะ
ไม่มีการวางแผนล่วงหน้าไม่มีการประเมินความเสี่ยง
ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะ
อืม
มันก็ไม่ต่างจากการพนัน
อืม
สำหรับผมตลาดหุ้น ตลาดทุน จะเป็นตลาดเพื่อการลงทุนที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณหรือจะเป็นบ่อน
ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่าคุณเดินเข้าไปในฐานะอะไรแล้วคุณมีวิธีคิดอย่างไรคุณปฏิบัติกับเขาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติกับตลาดทุน
อืมอืม
เฉกเช่นตลาดทุน
อืม
ผลตอบแทนจะมาปฏิบัติกับตลาดทุนเหมือนบ่อนเขาไปเล่นหุ้นปั่นปั่นอย่างเดียวนะครับปั่นเช้าปั่นเย็น
ค่ะ
นะครับเสี่ยงเท่าไหร่ไม่สนใจอย่างนั้นก็กลายเป็นการพนันได้
ได้ค่ะต่อกันในองค์ความรู้เรื่องราวของเทรดเดอร์มืออาชีพกันกับคุณหยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยนะคะว่าหลักสูตรในเรื่องราวของคุณหยงเองที่เราพัฒนาเป็นแผนแม่บทในการลงทุนของคุณเนี่ยเป็นหลักสูตรอะไรยังไงเริ่มเมื่อไหร่คะ
ครับ ครับ โอเค ผมเล่าถึงที่มาก่อนแล้วกันคือผมก็เทรดอยู่ตลอดแล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรรับเชิญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่บ้าง ผมมาเห็นอย่างหนึ่งว่านักลงทุนเนี่ย ไม่ใช่ความเข้าใจในเรื่องเครื่องมือสมมุติถ้าเราจะลงทุนแบบ VI เนี่ยหนังสือหาอ่านได้ไม่ยากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
Google เข้าไปเจอหมด
อืม
แล้วเป็นเทคนิคก็เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเทคนิคเนี่ยคุณ Google สามารถ ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องมือทุกชนิด
ค่ะ
ที่มีในโลกนี้เลย
โลกค่ะอืม
นะฮะ แต่ทำไม
ค่ะ
ความเข้าใจในของคนในตลาดถึงมีน้อย
ค่ะ
นะฮะผมถึงพัฒนาหลักสูตรที่ชื่อว่า Trader Development Program ขึ้นมาหรือว่า
เออ ค่ะ
TDI
อ่าค่ะ
TDI เนี่ยถูกออกแบบขึ้นมาโดยไม่ใช่เป็นการสอนวิธีการใช้เครื่องมือ
ค่ะ
แต่เป็นการพัฒนากรอบความคิด
ค่ะ
นะฮะ พัฒนากรอบความคิดในการใช้เครื่องมือชนิดต่างๆ
ค่ะ
เข้าใจศักยภาพเข้าใจขีดจำกัด
ค่ะ
ของเครื่องมือ
ค่ะ
และพัฒนาความเข้าใจของตัวเรา ว่าเราสามารถใช้เครื่องมือนี้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
เพื่อไปสู่เป้าหมายของเราได้อย่างไรด้วย
อืมอันนี้พิสูจน์มาแล้วเหรอคะ
นะฮะ ผมได้ทำมารอบหนึ่งแล้ว
โครงการนี้ ค่ะ
แล้วก็ได้เรียกว่าได้ความโชคดีที่เขาเองขยันด้วย
ค่ะ
ก็ได้สร้างเทรดเดอร์ที่มีฝีมือสามารถเอาตัวรอดในตลาดได้จำนวนหนึ่งแต่มันก็ยังเร็วไป
ค่ะ
นะของพวกนี้มัน test กันเป็น10 ปี
หลักสูตรนี้ต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ประมาณ3 เดือนครับเริ่มเดือนกันยานี้
ค่ะ
จนกระทั่งเดือนพฤศจิกาครับ
อ๋อถ้าคนสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เดี๋ยวจะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ตามกันนะคะที่ Facebook ของคุณหยงนะคะ
ครับ
ในส่วนของ ข้อมูลหลักสูตรของคุณหยงตรงนี้นะคะ
ครับพี่
รับจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ก็ เต็มไปประมาณครึ่งแล้วฮะ
โอ้โห
ครับผม
ตอนนี้คนสนใจในเรื่องราวของช่องทางนี้เยอะ
ของการเทรด ใช่ฮะการเทรดเป็นสิ่งที่คนฝันกันเยอะแต่จะทำได้จริงๆเนี่ยมันน้อยคนเหลือเกินผมเองมองว่าคนไทยมีฝีมือดีๆเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะ แต่คุณต้องมีผังของกรอบความคิดที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเดินไปด้วยกัน
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวจะไปเดินกับคุณด้วยนะวันไหน
ครับ ครับ
จะเดินได้กี่วันกันแน่3 เดือนนะคะ
พี่เดินนำนะพี่ผมเดินตาม
ค่ะค่ะเอาละเดี๋ยวเราจะไปสรุปในเรื่องราวของการเคลื่อนไหวตลาด ต่างๆนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวตลาดทองคำนะคะทองคำแท่งซื้อขาย 23,700 23,800 ค่ะ ดูในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ31 บาท 49 สตางค์ถึง31 บาท 83 สตางค์ไปดู ตลาดหุ้นในเอเชียค่ะตลาดหุ้นในเอเชียส่วนใหญ่ก็สลับเป็นสีแดงกับสีเขียวญี่ปุ่นแดงฮ่องกงเขียวค่ะค่ะไปดูตลาดหุ้นไทยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะปิดที่ระดับ 1,208.55 ปริมๆนะคะไม่หลุด 1,208 นะคะวันนี้ตลาดหุ้นไทยลงไปเล็กน้อย 0.36% ปริมาณการซื้อขาย 25,000 ล้านบาทค่ะไปดูอันดับหุ้นไทยที่มีการซื้อขายมากที่สุดค่ะอันดับ 1 KBank ค่ะ KBank ก็ลงไปบาทถ้วนๆนะคะ Advance บวกขึ้นมา 2 บาทปตท GC บวก 25 สตางค์ CPF ลงไป 25 สตางค์ Intouch ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์นี้นะคะค่ะสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดการพัฒนากรอบความคิดการที่จะเป็นนักเทรดเดอร์มืออาชีพนะคะก็สอบถามข้อมูลไปได้ใน info.tdi.in และก็ .th หรือว่าเข้าไปที่เทรดเดอร์อะไรนะ
Facebook ครับ
Facebook นะคะ
Facebook
ค่ะ
facebook.com/monkey-trader ครับ
ค่ะก็เป็นประโยชน์กับทางด้านนักลงทุนทุกท่านในเรื่องราวของชีวิตท่าน แล้วก็แผนในอนาคตของประเทศไทย หวังว่านักลงทุนไทยจะชนะตลาดได้นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและคุณหยงธำรงชัยเอกอมรวงศ์ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ